น้องมาดูโจทย์อนุพันธ์ข้อนี้กับพี่เลยค่ะ และข้อนี้นะลูกเขาให้หาอนุพันธ์ของฟังก์ชันต่อไปนี้นะครับ แล้วก็มีทั้งหมด สาม ตัวนะลูก ฉะนั้นข้อนี้น้องก็ต้องไล่ diff ไปทั้ง สาม อันนะฮะ และและก่อนที่เราจะได้ diff นะครับ พี่แอบย้อนก่อน ถ้าน้องพูดถึงอนุพันธ์เมื่อไหร่ทุกคนจำได้นะลูกว่าอนุพันธ์ตัวนี้หมายถึงอะไรคะ dy by dx ใช่ไหมฉะนั้นน้องมาเริ่มที่ข้อกอไก่กับพี่เลยค่ะ ข้อกอไก่ลูก โจทย์บอกว่า y นะครับ y เท่ากับ x กำลังสามลบ สอง x บวกหนึ่งแล้วทั้งหมดกำลังห้านะฮะ เสร็จแล้วโจทย์ถามว่า dy by dx เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วพอน้องจะหาว่า dy by dx ข้อนี้เป็นเท่าไหร่ แน่นอนที่สุดน้องอย่าไปกระจาย y แล้วก็คิดตรงๆนะลูก ชีวิตช็อกตายนะครับ แต่สิ่งที่ควรทำคืออะไรคะ อ่า คือให้น้องมองก้อนนี้เป็น u ใช่ไหม แล้วพอน้องมองก้อนนี้เป็น u ปุ๊บ น้องเห็นทันทีว่า y เท่ากับอะไรคะ y เท่ากับ u กำลังห้าใช่ไหมครับ ในขณะที่ u ค่ะลูก u ก็คืออะไรคะ x กำลังสามลบ สอง x บวกหนึ่ง คิดทันพี่ไหม แล้วพอน้องได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ น้องถามว่า dy by dx เป็นเท่าไหร่นะครับ แน่นอนที่สุดตัวนี้ก็ต้องเท่ากับอะไรลูก dy by du แล้วก็คูณกับอะไรคะ du by dx ทันพี่ป่ะ เห็นไหม du กับ du ตัดกันใช่ไหมสุดท้าย dy by dx เหมือนกัน ทันพี่โนแล้วถามว่าทำไมพี่ต้องเขียนอย่างนี้ใช่ไหมครับ น้องดูบนกระดานเลย ถ้าน้องมี y เท่ากับ u กำลังห้านะครับ dy by du หาได้ไหม หาได้นะครับ มันก็คือ du กำลังห้าเทียบกับ u ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็คูณกับตัวที่สองก็คือ du by dx นะครับ แล้ว u ก็คืออะไรลูก x กำลังสามลบ สอง x บวกหนึ่ง โอเคไหมฮะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บ n n n จบแล้วค่ะลูก ตัวแรก ตัวแรก du กำลังห้า by du น้องก็ได้อะไรจ๊ะ ห้า u กำลังสี่ใช่ไหมฮะ พอเลขชี้กำลังตบลงมา เลขยกกำลังลดลงไปหนึ่งนะครับ คูณกับตัวที่สองค่ะลูก ตัวที่สอง ตัวที่สองน้อง diff ตัวนี้น้อง diff ได้ไหม diff ได้นะครับ น้องก็เอา diff เป็นไงลูก กระจายเข้าไปนะฮะ แล้วก็ diff ตัวแรก diff x กำลังสามก็ได้อะไรจ๊ะ สาม x กำลังสองใช่ไหมฮะ เลขชี้กำลังตบลงมา เลขยกกำลังลดลงไปหนึ่งนะครับ ในขณะที่ diff ตัวที่สองค่ะลูก diff สอง x ก็ได้อะไรคะ ได้สองนะครับ แล้วก็ diff ตัวสุดท้าย diff หนึ่งก็ได้ศูนย์ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะลูกเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ห้า u กำลังสี่นะครับ แล้ว u ค่ะลูก u เรารู้แล้วก็คืออะไรคะ x กำลังสามลบ สอง x บวกหนึ่งใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็คูณกับอีกตัวหนึ่งที่เหลืออยู่ อีกตัวหนึ่งที่เหลืออยู่ก็คืออะไรจ๊ะ สาม x กำลังสองลบสองนะฮะ จบ ชั้นน้องเจ๊ตัวนี้เป็น diff ของข้อกอไก่ ทันพี่นะ ในขณะที่ข้อขอไข่ค่ะลูก ข้อขอไข่นะครับ ข้อขอไข่ โจทย์บอกว่า y y เท่ากับอะไรคะ y เท่ากับ root x ส่วนด้วยอะไรลูก x กำลังสองบวกหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วพอน้องมี y เป็นตัวนี้อ่ะน้องจะหาว่า dy by dx นะครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่ น้องก็แค่เป็นไงลูก อ่า น้องก็แค่เอา y มา diff ใช่ไหมฮะ เอา y มา diff พี่ใช้เทคโนโลยีในการ copy paste นะเอาตัวนี้มา diff นะครับ แล้วถ้าเอาตัวนี้มา diff หลายคนถามพี่บอกพี่ diff ยังไงนะครับ น้องดูง่ายๆมากเลยค่ะ ไอ้ตัวนี้ก็คืออะไรลูก ไอ้ตัวนี้ก็คือ diff บนหารล่างใช่ไหมฮะ ถ้าน้องมองข้างบนให้เป็นบนนะฮะ มองข้างล่างให้เป็นล่าง ไอ้ตัวนี้ก็คือ diff ผลหารนึกออกใช่ไหม แล้วพอน้อง diff ผลหาร diff บนหารล่าง ตัวนี้จะเท่ากับอะไรลูก ตัวนี้จะเท่ากับล่างคูณกับอะไรฮะ diff บนจำได้ใช่ไหม แล้วก็ลบกับบนคูณกับอะไรลูก diff ล่างใช่ไหมคะ แล้วก็หารด้วยอะไรลูก หารด้วยล่างกำลังสองนะครับฉะนั้นตัวเนี้ยน้องก็สามารถ diff ได้โดยใช้สูตรนะจ๊ะ แล้วพอน้องใช้สูตรปุ๊บอ่าน้องแทนสูตรเลยค่ะ ล่าง diff บนนะครับ แล้วล่างคืออะไรลูก ล่างคือ x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็คูณกับ diff บนค่ะลูก diff บนก็คืออะไรคะ diff บนก็คือ diff square root x ใช่ไหม แล้ว square root x ก็คือ x กำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ เสร็จแล้วก็ลบกับบน diff ล่างนะครับ แล้วบนก็คืออะไรลูก บนก็คือ square root x นะฮะ แล้วก็ diff ล่างค่ะลูก diff ล่างก็คืออะไรคะ diff x กำลังสองบวกหนึ่งใช่ไหม และสุดท้ายก็หารด้วยอะไรลูก หารด้วยล่างกำลังสองนะครับ แล้วล่างกำลังสองก็คือ x กำลังสองบวกหนึ่งแล้วทั้งหมดยกกำลังสองทันนะฮะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ชัดเจนที่สุดในจักรวาลค่ะลูก จะตอบข้อนี้น้องต้องเป็นไงฮะ เออ น้องก็ต้อง diff สองตัวนี้ให้เสร็จใช่ป่ะ diff สองตัวนี้ให้เสร็จ แล้ว diff สองตัวนี้ง่ายมากค่ะลูก อ่ะ มาดูตัวแรกก่อนค่ะ x กำลังสองบวกหนึ่งคงเดิมใช่ไหมตัวนี้คงเดิม เสร็จแล้วก็คูณกับ diff ตัวนี้นะครับ แล้วก็ diff ตัวนี้ค่ะ diff x กำลังหนึ่งส่วนสอง diff ได้ไหม diff ได้นะครับ เลขชี้กำลังตบลงมาใช่ไหมฮะหนึ่งส่วนสองตบลงมา เลขยกกำลังลดลงไปหนึ่งนะครับ แล้วหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งได้อะไรลูก ได้ลบหนึ่งส่วนสองนะครับ จบ ฉะนั้นตัวแรกจบใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วลบกับตัวที่สองค่ะลูก ตัวที่สองก็คืออะไรคะ x กำลังหนึ่งส่วนสองอีนี่คงเดิมใช่ไหม แล้วก็คูณกับ diff ตัวนี้นะฮะ คูณกับ diff ตัวนี้ แล้ว diff ตัวนี้น้อง diff ได้ไหม diff ได้นะครับ diff กระจายบวกลบได้ น้องก็กระจายเข้าไปเลยค่ะ แล้วพอน้องกระจายปุ๊บ diff ตัวแรกค่ะลูก diff x กำลังสองได้เลยคะ สอง x ใช่ไหมครับ เลขชี้กำลังตบลงมา เลขยกกำลังลดลงไปหนึ่งนะครับ ในขณะที่ diff ตัวที่สองค่ะลูก diff ค่าคงที่ได้อะไร ได้ศูนย์ใช่ไหมครับ ฉะนั้นอ่ะก้อนที่สองน้องก็เสร็จนะครับ แล้วก็หารด้วยตัวข้างล่างที่มีอยู่ค่ะลูก แล้วตัวข้างล่างที่มีอยู่ก็คืออะไรคะ x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ จบ เนี่ยน้องก็ได้ตัวนี้เป็นคำตอบข้อขอไข่นะครับ บางคนอาจจะถามว่าพี่ แล้วพี่ติดก้อนขี้หมานี้ไว้เลยเหรอ อ่ะถ้าใครไม่อยากติดไว้เนี่ยน้องดูตัวนี้น้องก็คูณให้เขาได้ใช่ไหมครับ ไอ้ตัวนี้น้องก็เป็นไงลูก กระจายให้เขาได้นะครับ ถ้าเกิดใครใจดีน้องก็ทำให้เขานิดนึงก็ได้นะครับ แต่พี่ใจร้ายค่ะลูก พี่ติดไว้เลย โอเคเนาะ ฉะนั้นขอไข่ก็ผ่านนะครับ เสร็จแล้วถัดมาค่ะลูกข้อสุดท้ายข้อควายนะครับ ข้อควาย โจทย์บอกว่า y เท่ากับอะไรลูก y เท่ากับ x คูณกับ sin x กำลังสองนะครับฉะนั้นคอควายคอควายโจทย์บอกว่า y เท่ากับ x คูณกับอะไรลูก sin x กำลังสองใช่ไหมครับ แล้วพอน้องมีตรงนี้ปุ๊บอ่าน้องจะหาว่า dy by dx เป็นเท่าไหร่ น้องก็แค่เป็นไงลูกอ่าน้องก็แค่เอา y มา diff ใช่ปะครับ แล้ว y ก็คืออะไรคะ y ก็คือ x คูณกับ sin x กำลังสองใช่ไหมฮะ น้องก็จัดการเอาตัวนี้มา diff โอเคเนาะ แล้วพอน้องเอาตัวนี้มา diff ปุ๊บ ชัดเจนที่สุดค่ะลูก ข้อนี้คืออะไรครับ อ่า ข้อนี้ก็คือ diff ของ สอง ฟังก์ชันคูณกัน ใช่ไหม ก็คือ x เป็นฟังก์ชันตัวแรก แล้วก็ e sin ก้อนนี้เป็นฟังก์ชันตัวหลัง ใช่ไหมคะ แล้วพอน้องจะ diff ผลคูณนะฮะ diff ฟังก์ชันคูณกันน้อง diff ได้ไหม ได้นะครับ diff หน้าคูณหลังตัวนี้ก็คืออะไรลูก ตัวนี้ก็คือหน้า diff หลังใช่ไหมฮะ หน้า diff หลัง บวกกับอะไรลูก บวกกับหลัง diff หน้า ใช่ไหมคะ หรือน้องอาจจะจำเป็น diff หน้าคูณหลังบวก diff หลังคูณหน้านะครับ ค่าเท่ากัน โอเคไหมทันที่โนะแล้วพอน้องได้ตัวนี้ปุ๊บ อ่า น้องจะหาว่าคำตอบเป็นเท่าไหร่ น้องก็ลุย diff ไปเลยค่ะ ลุย diff ไปเลยค่ะ อ่า ตัวแรกก็คือหน้าเนอะหน้าก็คือ x ใช่ไหมลูก คูณกับ diff หลังนะครับ และ diff หลังก็คือ diff sin x กำลังสอง โอเคปะคะ เสร็จแล้วบวกกับหลังค่ะลูกหลังก็คืออะไรคะ sin x กำลังสองนะครับ คูณกับ diff หน้านะฮะ คูณกับ diff หน้าก็คืออะไรลูก diff x นะจ๊ะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บ แน่นอนที่สุด น้องจะหาว่าคำตอบเป็นเท่าไหร่ น้องต้องเป็นไงลูก น้องต้อง diff ตัวนี้นะครับ กับ diff ตัวนี้ให้เจอ ใช่ไหมคะ แล้วพอน้อง diff ปุ๊บ อ่า ลงมือเลยค่ะ อ่า อันแรก x คงเดิมนะครับ x คงเดิม แล้วก็คูณกับ diff ตัวนี้ค่ะลูก diff ตัวนี้ และ diff ตัวนี้คืออะไรคะ เออ diff ตัวนี้คือ diff sin จำได้ใช่ไหม แล้ว diff sin น้องได้อะไรลูก diff sin น้องได้ cos ใช่ไหมครับ แล้วพอน้อง diff sin เสร็จปุ๊บ น้องต้องอย่าลืม diff ไส้ค่ะลูก และ diff x กำลังสองน้องได้อะไรจ๊ะ สอง x โอเคไหมฮะ จบ เนี่ยตัวแรกก็จบนะครับ อ่ะ พี่ขีดสีส้มให้ ไอตัวนี้ก็คือผลพวงจากการ diff sin x กำลังสอง ทันนะฮะ เสร็จแล้วบวกกับบวกกับตัวที่ตัวข้างหลังค่ะลูกก็คืออะไรจ๊ะ sin x กำลังสองนะครับ แล้วก็คูณกับ diff x ใช่ปะคะ และ diff x เทียบกับ x ก็คืออะไรลูก ก็คือหนึ่งทันพี่นะ น้องก็ได้ตัวเนี้ยเป็นตัวหลังนะครับ แล้วพอน้องได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บจบแล้วนะครับ น้องจะสรุปว่าคำตอบเป็นเท่าไหร่ น้องก็คูณเลขให้เขาเนอะ สอง x คูณ x ได้อะไรลูก ได้ สอง x กำลังสองนะครับ แล้วก็คูณกับ cos x กำลังสองอีนี่เป็นไงคะ อีนี่คงเดิมใช่ไหมฮะ อีนี่คงเดิมตุ้มจบนะครับ เสร็จแล้วบวกกับตัวหลังค่ะลูก ตัวหลังก็คืออะไรจ๊ะ sin x กำลังสองทันพี่นะ แค่นี้เองนะฮะ จบ น้องก็ได้ตัวนี้เป็นคำตอบ